เอาละครับ วันนี้เราอยู่กับ Dac Amp Hidizs XO นะครับ Dac Amp ที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เราจะได้ทั้ง Single End 3.5 มิลลิเมตรและก็ Balance 2.5 มิลลิเมตรรวมถึงชิปเสียงแบบ Dual DAC รองรับ MQA แล้วก็มีไฟ RGB มาด้วยแหละครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็พวกเรายังมี TikTok กันแล้วนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาเริ่มกันที่ตัวดีไซน์กันก่อนเลยเนาะตัว body ของเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นแบบมาทั้งชิ้นไม่มีการประกอบนะครับผมพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยครับอย่างที่บอกก็คือจะมีในส่วนของ Single End 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็ Balance 2.5 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับมีการฉลุเป็นตัว H นะครับก็คือตามชื่อแบรนด์ของเขาเพื่อที่ว่าให้ไฟ RGB ลอดออกมานั่นเอง ด้านหน้านะครับจะมีปุ่ม X และก็ปุ่ม O อยู่นะครับในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันในอีก part หนึ่งพอร์ตเชื่อมต่อนะครับจะเลือกใช้เป็น USB Type C ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มานะครับจะมีสาย USB Type C เป็น Type C นะครับ1เส้นแล้วก็อะแดปเตอร์แปลงนะครับจาก USB Type C เป็น USB Type A ครับ สำหรับ Hidizs XO ตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็นชิป ESS Saber นะครับในรหัสรุ่น ES9219C จำนวน 2 ตัวนะครับรองรับไฟล์แบบ PCM สูงสุดที่ 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์ในส่วนของ DSD นะครับรองรับสูงสุดที่ 256 แบบ Native แล้วก็ MQA แบบ 16x ไฟสถานะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ PCM ที่ต่ำกว่า 96 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยไฟสถานะจะเป็นสีเขียวนะครับในส่วนของไฟล์เพลงที่มีความละเอียด 192 กิโลเฮิรตซ์ไฟสถานะจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ 384 กิโลเฮิรตซ์ไฟสถานะจะเป็นสีแดงนะครับในส่วนของไฟล์แบบ DSD ไฟสถานะของตัว DAC จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ MQA จะเป็นไฟสีชมพูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับปุ่ม X นะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยปุ่มตัวนี้จะทำหน้าที่ในส่วนของการปรับไฟ RGB ซึ่ง preset ของ DAC ตัวนี้เนี่ยมีมาให้เลือกทั้งหมด 15 แบบนะครับ ในส่วนของปุ่มวงกลมนะครับปุ่ม O ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Digital Filter ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบเหมือนกัน โดยที่ค่า default ของเขาเนี่ยครับไฟจะเป็นสีเขียว แล้วก็กดอีก 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นไฟสีแดง และครั้งที่ 3 จะเป็นไฟสีน้ำเงิน ซึ่งความแตกต่างที่ได้ทดลองฟังนะครับ เอาที่สัมผัสได้เลยก็คือฟิลเตอร์ไฟสีแดงเนี่ยเบสจะหนักขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการลดปริมาณเบสลง ก็คือถ้าเอาให้ง่ายๆเนี่ยเหมือนว่าเป็นการ boost เบสขึ้นมานั่นเอง สำหรับ DAC Amp Hidizs XO ตัวนี้เนี่ยครับสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกได้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของเสียงกลางแหลมนะครับเสียงฉาบเสียง snare พวกนี้ก็คือมีความชัดแล้วก็ทอดตัวได้ไกลมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้ up ในส่วนของย่านเบสมาก แต่ว่าให้ Impact ที่ดีขึ้นฟังสนุกขึ้นนะครับมวลเบสค่อนข้างเก็บตัวเร็วขึ้นด้วย เสียงนักร้องนะครับมีความชัดความเคลียร์มากขึ้น แล้วก็ตำแหน่งของนักร้องเนี่ยจะโดดนำหน้าชิ้นดนตรีอื่นๆ ขึ้นมาเล็กน้อย ในส่วนของเวทีเสียงนะครับอันนี้ก็มีขนาดกลางออกไปทางกว้าง ในการแยกตำแหน่งของเสียงชิ้นดนตรีซ้ายขวาพวกนี้ก็คือทำออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับ DAC Hidizs XO ตัวนี้เหมาะกับใคร ก็จะเหมาะกับคนที่อยาก up เสียงกลางแหลม พวกรายละเอียดเสียงชิ้นดนตรีเป็นหลักนะครับ ชอบฟังรายละเอียดเสียงชิ้นดนตรีฟัง vocal acoustic jazz เป็นหลักพวกนี้ครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ว่าถ้าในมองอีกมุมหนึ่งก็คือในส่วนของ ป๊อปร็อกหรือว่าเมทัลพวกนี้ครับก็ เป็นรุ่นที่ฟังสนุกเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะเป็นคนที่ชอบฟังพวกลายกีตาร์พลิ้วๆหน่อยพวกนี้ครับ ไม่ได้ชอบแบบกลองกระแทกกระทันอะไรขนาดนั้นนะครับ DAC Amp Hidizs XO นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับผมก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีเลยก็คือ สีดำที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ มีสีเงินและก็สี rose gold ด้วย ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองฟังได้ที่munkong gadget สาขาสยามพารากอน แล้วก็สาขาสเตเดียมวันได้เลย ก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกช่องทางหน้าร้านนะครับ แต่ว่าสะดวกช่องทาง online ก็เดี๋ยวด้านนี้ได้เลยนะครับผมโอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมวินจากสาขาสยามพารากอนต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ